เพื่อนเพื่อน
เป็นไงพี่เป็นไงต้มยำ
โอ้โคตรอร่อยเลย
จริงเหรอ
อ่ะ
ผมไม่ได้ชิมจริง
พอดีเลย นัวเผ็ดนัวพอดี เพื่อนเพื่อนเบิงเบิงเบิงเพิ่งออกกำลังกายเสร็จจ้า มาอีกแล้ว ส้มตำข้าวเหนียว แล้วก็มีนี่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  มีเพื่อนคนสวยฝากมาให้ว่าซ่าน <laughs> ขอบคุณนะคะ น่ากินมากเลย น่ากินทุกอย่างเลย โอ๊ยตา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 ย คอยสิรอดบ่พี่น้อง <laughs> เออ กินคู่กับอะไรรู้ไหม <laughs> แฟตโคก อืม
วันนี้มะนาวหมดตลาด
พอแล้วไม่ต้องเปรี้ยวมาก เดี๋ยวนี้พี่ไม่เปรี้ยวมากแล้วเพราะพี่ ฟันไม่มีเสียวฟันเนี่ยกำลังดี หมายถึงใส่มะนาวหมดเหรอ
ไม่ มะนาวอัดด้าหมดตลาดอ่ะ
อ๋ออ๋อพี่นึกว่าเปรียบเทียบใส่ส้มตำอ๋อ
เดี๋ยวมีลูกนึง ตั้งแต่เกี่ยวไปเมืองไทย
อืมอ๋อ
จะใส่น้ำมะขามก็เดี๋ยวซื้อน้ำมะขามมาหนึ่งขวด
อืม ลูกลองกินนะ อืม แซ่บเด้อ
แต่พอยัง
อืมพอ มะเขือกินได้
ไม่เดี๋ยวไม่ได้ชิม
พอดี อืม อืม ช่วยนี้ใส่ของน่ากินจริงด้วย ของอร่อยอยู่แล้วทำให้น่ากินมากขึ้นเพื่อนๆบอก เปิดซิง เนี่ย ใส่ขนมก็ได้ ใส่ของคาวก็ได้ <laughs> เป็นเปิดซิง
ฟ้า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 เอาฟ้า chicken oyster chicken garlic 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 เดี๋ยว
แซ่บ หลาย อืม
หาที่กัน คุณแตกไหมลูก ไม่ได้ไงเออเตรียมได้
อร่อย กินอะไรก็อร่อยเบื่อว่ะ เบื่อเบื่อตัวเอง เชื่อไหม
ใครน่ะ เขากิน
อืม
กินสามขวด
รู้ละ เดี๋ยวไปเอามันดองปูมากินกับส้มตำ ชุดพี่อยู่ตรงนี้นะ ข้างล่าง นี่มันอร่อยนะเกี๊ยวลองเทส แม่ไปปุ๊บเอาจิ้มข้าวเหนียวหน้าโอเค
เดี๋ยวกินไม่ได้หมักดองมาเล่นคุยเล่นกวน
มันดองปูเพื่อนๆ เสียดายไม่มีเวลาย่าง แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเจ๊ลองย่างกินสักวัน
เขากินยังไงมาลองปู
เนี่ยเอาอย่างเงี้ย เดี๋ยวเพียนจะย่างใส่เปลือกหอยเชลล์อ่ะเออหอย scallop ใช่ไหมหอยเชลล์เขาเรียกหอย scallop ใช่ไหม อืม เดี๋ยววันไหนจะย่างกินดู
ปรุงอย่างเดียวก็ปรุง
จะได้ feel ฟินไปอีก
ข้าวไก่ข้าวไหนข้าว ข้าวอยู่
อืม
อ๋อผัดแล้ว ข้าวไก่
อืม ใครที่ชอบส้มตำไข่เค็มอ่ะเพื่อนๆ อันนี้มันมันมันดีกว่าส้มตำไข่เค็มสำหรับเพียนนะ ดีกว่าส้มตำไข่เค็ม feel โอ้กลมกล่อมอ่ะละมุน และ อีก อืม อืมอืมแซ่บหลาย
ไม่ขอตู
อืม อืม ชิมนี้มั้งชิมชิมนี่ฝั่งนี้ละ อืม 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 อร่อย อย่าพูดว่าลดความอ้วนให้ใครได้ยินนะเพื่อนๆ มันจะเป็นเหมือนเพียน